สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม D3X นะครับ ใน game ARK Survival Evolved นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราอยู่ที่ patch ฟาบนะครับ เวอร์ชัน225.2 นะครับ ซึ่งมันมีของใหม่เข้ามาหลายชิ้นมากนะฮะ เราไปดูกันก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ก็ชิ้นแรกเลยนะครับที่เห็นนะฮะ ก็จะเป็น นี่เลยนะครับ มันชื่อว่า Magnifying Glass นะครับ ก็เป็นแว่นขยายนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเอาไปขยายอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราก็คงต้องลองคราฟกันดูนะครับ แล้วก็ อะไรอีกวะเนี่ย เสร็จแล้วนะครับก็จะมีนะครับเป็น Wall Torch นะครับ ก็ บ้านเราก็จะสว่างไสวนี่ฮะด้วย Wall Torch นะครับ ก็คือจะไม่เปลืองพื้นที่นะครับ อย่างเช่นเราตั้งเป็นคบไฟที่ปักไว้กับพื้นเนี่ย มันก็จะ กินพื้นที่เราไปละ1ช่องนะฮะทำให้เราเดินไปอะไรตรงนั้นไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ติดผนังไปเลยนะฮะ ลืมบอกไปนะครับ ไอ้เจ้าแว่นขยายตัวนี้ใช้ EP 16 นะครับ โดยที่เราต้องมี Spy Glass ก่อนนะครับ ถึงจะ อัพมันได้นะครับ Spy Glass ก็คือ กล้องส่องทางไกลนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ต่อมาที่เป็น Wall Torch นะครับ ก็ใช้ EP ทั้งหมด 8 นะครับ แต่ว่าต้อง up standing torch ก่อนก็คือไอ้ที่คบไฟที่ปักพื้นนะฮะ ชิ้นต่อมานะครับ สักครู่นะครับ ชิ้นต่อมาก็จะเป็นนะครับ เป็น Homing Underwater Mine นะครับ ก็คือเป็นทุ่นระเบิดใต้น้ำนั่นเองนะฮะ ก็น่าจะเอาไว้ช่วยป้องกันสัตว์ น้ำของเรานะครับ จากพวกฉลามหรืออะไรพวกนี้นะฮะ ก็ช่วยได้เยอะเลย โดยที่ใช้ EP 30 นะครับ ในการอัพ ถ้าเกิดคุณจะอัพได้คุณต้องอัพนะครับ Improvise Explosive Device นะครับ ก็คือกับระเบิดที่วางพื้นที่เหมือน Claymore นะฮะ ถ้าใครสงสัยก็กลับไปดูคลิปเก่าๆนะฮะ ประมาณ คลิปที่10 หรือ 12 นะครับ ไม่แน่ใจนะฮะ ก็จะมีสาธิตอยู่นะครับ แล้วก็จะมี Meteor Water นะครับ Meteor Water เป็นถังน้ำนะครับ Meteor Water Receiver นะครับ เป็นถังน้ำที่เป็นเหล็กนะครับ ก็คืออันนี้นะฮะ กับอันนี้นะครับ Improvise นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมี ตัวนี้นะครับเป็น rocket turret นะฮะ ก็น่าจะเป็นป้อมยิงจรวดนะครับ โดยที่เราเข้าไป บังคับได้เองเลยนะครับ ไม่ต้องเป็น auto นะฮะ ก็ใช้ EP 100 นะครับ โดยที่คุณต้องอัพ minigun มาก่อน แล้วก็ อัพ Rocket Launcher มาด้วยก็คือ ปืนจรวดนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็น Industrial Forge ไอ Forge นะครับ ก็คือ เป็นเตาเผานะครับ เตาเผาเหล็ก ที่ใช้แก๊สโซลีนนะครับ ก็คือใช้น้ำมันนะครับ ในการ ให้พลังงานนะครับ ก็จะใช้ EP 90 นะครับ ก็โดยที่คุณจะอัพได้คุณต้องอัพ Refining Forge มาก่อนก็คือ เจ้า เตาหลอมเหล็กที่ใช้ไม้นั่นเองนะครับ กับ Fabricator ก็คือเครื่องกลึงนะครับ ถ้าให้เดาก็คงทำในเครื่องกลึงนั่นเอง โอเค โอ้โห เยอะมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไอ้เจ้า Spy Glass เนี่ยมันใช้อะไรบ้างนะครับ ก็จะใช้ ไม้ 15 นะครับ หนัง 20 นะครับ ไฟเบอร์ 20 คริสตัล 30 Obsidian 15 แล้วก็เหล็กแท่งที่เผาแล้ว 8 แท่งด้วยกันนะฮะ โอเค ตอนนี้ที่ทำได้ในตัวก็มีอันเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาของให้ครบกันก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราจะทำรวดเดียวเลยทั้งทุกชิ้นเลยแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ของเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำในตัวเลยนะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ของมีขนาดเท่านี้นะครับ สร้างเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับ ว่ามันใช้ทำอะไรกันแน่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไปส่องอะไรเนี่ย จุดไฟเหรอ <laughs> คือไม่รู้จริงๆเนี่ยว่ามันไปทำอะไรเนี่ย คือเขาเพิ่มมาไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเพิ่มมาให้มีประโยชน์ใช้สอยยังไงบ้างนะครับเพราะว่า ก็ช่วงนี้ก็ไป cast เกมอื่นซะส่วนใหญ่นะครับไม่รู้ว่าอะไรอัปเดตมาบ้างนะฮะ โอ้โหมันแบบส่องได้ไกลมากนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปเลยนี่ฮะ ชิ้นต่อไปนะครับที่เราจะทำนะครับก็คือ เดี๋ยวนะมันคือคบไฟนะครับ โอเคมันคือคบไฟติดผนังบ้านนะครับ Wall Torch ก็ใช้ นะครับเปลือกไม้4นะครับฟิน1หิน1นะครับ ไม้2เหล็ก1นะครับแล้วก็ Cementing Paste 1ซึ่งใช้ของไม่เยอะเลยนะครับมี จำนวนไม่เยอะนะครับแต่ว่าใช้หลายชิ้นนะฮะหลายชนิด โอเค สร้างกันเลย ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันติดยังไง ลองติดกับเสาดูนะฮะไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับ ได้ไหม ได้นะครับติดกับเสาก็ได้ เย้ อ๋อโอเคเลยนะเนี่ย ก็น่าจะใส่เชื้อเพลิงเหมือนเดิมนะครับก็คือมันบอกว่าให้ใส่เชื้อเพลิงเป็นไม้หรือว่าเปลือกไม้นะครับแทชเพื่อ จุดไฟนะครับ แล้วก็ทำให้อุ่นได้ด้วยนี่ฮะเป็นบริเวณ ใกล้ๆนะครับ มีทั้งหมด8สล็อต ลองใส่ไปดูครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ ใส่ไป9นะครับใส่ไป10นะครับเดี๋ยวเราลองดูว่า แคสเสร็จแล้วเนี่ยมันจะดับไหม <laughs> โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันนะครับ <laughs> จะมืดแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวก็ได้ดูกันนะครับว่ามันสว่างแค่ไหนนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับ จะอยู่ที่นะครับ structure นะครับแล้วก็ เป็น material นะฮะ ก็คือ rocket turret นะครับ โอเค ก็จะใช้นะครับ โพลิเมอร์ 400 นะครับ เหล็กแท่งครับ 1,100 แล้วก็ cementing paste 300 รวมถึงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ 500 ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ โคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลยนะฮะ คือเยอะจริงๆครับคือหากันหลายวันมากนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้นะฮะ คือถ้าจะหากันจริงๆเนี่ยตายแน่นอนนะครับ ก็ ไม่รู้ว่ามันจะเจ๋งจริงอย่างที่มันเคลมไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองสร้างกันดูเนี่ย ที่แน่ๆมันต้องใช้กระสุน rocket แน่นอนนะครับ ซึ่งกระสุน rocket ก็ต้องสร้างใน weapon แล้วก็ ammo นะฮะ โอเค ก็ผมสร้างได้5ชิ้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองกัน อะไรไม่พอวะ เหล็กเหรอเหล็กเฮ้ยไม่ใช่เหล็กสิอ๋อคริสตัลนะครับ โอเคไม่เป็นไรช่างมันนะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่ามันเจ๋งจริงหรือเปล่า โอเค ตอนนี้เราก็มีแล้ว2ป้อมเนี่ย ตั้งเลย โอเค โอ้โห บ้องมันใหญ่มากนะครับ ปึ๊บ โยนกระสุนเข้าไป คือเขาไม่ปรับปรุงเรื่องการซูมเสริมอะไรเลยฮะ ก็ลองยิงดูนะครับ ก็น่าจะเหมือนกับ rocket ทั่วไปนะครับ ฟิล ย้อยด้วยนะครับ อ๋อ ใช้ได้ เดี๋ยวเรายิงรัวๆนะฮะ โอ้ โห ใช้ได้เลยนะครับ แม่นด้วยนะฮะ จะลงตามเป้าหมายเดิม คาดเคลื่อนน้อยมาก แล้วก็ยิงรัวกว่า rocket ที่เรา เป็นปืนนะฮะ อันนั้นนี่จะมันใส่กระสุนช้านะครับ แต่ตัวนี้นี่คือยิงค่อนข้างจะรัวใช้ได้เลยนะครับ ก็ ในโหมด PVP นะครับ ถ้าไปเล่นกับคนอื่นนะครับ จะป้องกันบ้านก็น่าจะมีติดบ้านไว้สักอันนะฮะ ถ้าเกิดว่าบ้านใครที่แบบว่า โอ้โห มีทุกอย่างแล้วนะครับ พร้อมนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ วัสดุเหลือเฟือ ทำเลยครับ ผมว่าคุ้มนะฮะ แล้วก็นะครับ ครบหรือยังเอ่ย เดี๋ยวนะฮะ ขอไล่แป๊บนึง <laughs> มันเยอะนะฮะ อ๋อ มี forge อีกอันนึงนะครับ Industrial Forge นะครับ โอเค เดี๋ยว ว่ากันนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปทำ ระเบิดใต้น้ำนะครับ จะอยู่ในโหมดของ น่าจะ เป็น Structure แล้วก็ Defense ใช่แล้วโอ้ใช้คริสตัลนะครับ กับอิเล็กทรอนิกส์ ไม่พอจริงๆด้วย เดี๋ยวไปหาเพิ่มก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผ่านไป เรามาดูคบไฟนะครับ ลงไปแค่ ใช้ไปแค่2เท่านั้นเองนะครับ ก็คือผ่านไปหลายชั่วโมงมากแล้วนะครับ ก็ โอ้โห ดึกดื่นค่ำคืนขนาดนี้ไม่เปลืองเลยนะครับ ใช้ไม้ไปแค่2เท่านั้นเองนะครับ เหมือนกับราวๆ3ชั่วโมงในเกมนะครับ จะประมาณ1ชิ้น 3-4 ชั่วโมงต่อ1ชิ้นนะครับ ซึ่งก็ถือว่านานพอสมควรนะฮะ โอเคนะครับ เราจะทำ ทุ่นระเบิดกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราคราฟของใหญ่ก่อนดีกว่านะฮะ ของใหญ่ซึ่งใหญ่จริงๆนะครับ มันโคตรจะใหญ่เลยนะฮะ อยู่ไหนวะ อยู่ crafting นะครับ คือ Industrial Forge นะครับ เป็นโรงงานกันเลยทีเดียวนะฮะ ใช้เหล็กทั้ง 2,500 นะครับ คริสตัลนะครับ 250 นะครับ Cementing Paste 600 นะครับ ออยนะครับ น้ำมันดิบนะครับ 400 แล้วก็โพลิเมอร์ 400 นะครับ โอเค ทำเลย ป้าบ น้ำหนัก 50 เลยนะครับทำมา เสร็จปุ๊บอย่างที่เราจะทำเป็นอย่างที่2นะครับไม่ใช่อย่างที่2สิอย่างสุดท้ายแล้วนะครับ อยู่ในโหมดนะครับหมวดของ Structure แล้วก็ Defense นะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ Homing Underwater Mine นะฮะทำได้2อัน เนื่องจากอะไรหมด เนื่องจากซีเมนต์เกลี้ยงนะฮะ โอเคไม่เป็นไร ก็2อันก็2อันนะครับเราแค่ทดลองวางให้ดูเฉยๆนะฮะ โอเค เดี๋ยว นะครับเดี๋ยวเราไปทำการวางระเบิดก่อนดีกว่านะฮะ Underwater มันวางยังไงวะ อ๋อต้องอยู่ใต้พอสมควรนะครับต่ำพอสมควร นี่มีทุ่นระเบิดนะครับใครเอาเรือเอาอะไรมาอยู่ใกล้ๆนะครับ เละนะฮะขอบอก คือผมก็ไม่กล้าเอาสัตว์มานะครับเดี๋ยวตายนะฮะสัตว์เราเดี๋ยวจะตาย โอเคใครมองเห็นบ้างเปล่าเดี๋ยวผมลองชนดูนะครับตายปะวะ บึ้ม อ๋อตัวเราไม่เป็นไรนะฮะ โอ้มีโดน demolish ได้ด้วย บึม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  โอเคถ้าใครยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเอา Ugly ไปดูให้นะฮะ <laughs> Angler Fish นะฮะ โอเค นี่ เห็นหรือยัง บึ้มมาวะ อ๋อสัตว์เราไม่เป็นไรนะฮะ น่าจะเป็นต่างปาร์ตี้นะครับ โอเคงั้นก็ปลอดภัยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า Industrial นะครับ Forge มันใช้แก๊สโซลีนอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะ craft อะไรได้เร็วแค่ไหนนะครับมันจะ ลองกันเลยนะครับ โอ้โหมันโคตรใหญ่อ่ะ เดี๋ยวนี้ฮะ เอาวางข้างกันนี่แหละ โอ้โหมันคือมันใหญ่จริงๆนะครับมิน่ามันถึงได้บอกว่าเป็นโรงงานนะฮะ Industrial Forge เลยทีเดียวนะฮะ เลือดตั้ง27,000 27,000นะฮะ โอเค มันก็จะให้เราเอาแก๊สโซลีนนะครับก็คือ น้ำมันนะครับ โอเค เพื่อหลอม item ต้องใช้น้ำมัน ก็แบ่งมาสัก5แล้วกันนะครับ โดยที่ ผมจะ เอาเหล็กดิบนะครับทดลองนะครับเผาเลย นะฮะอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะ หฤโหดแค่ไหน ลองดูความเร็วนะครับ ปกติเนี่ยมันจะได้ทีละแท่งใช่ไหมครับ ผมคิดว่ามันต้องได้ครั้งหนึ่งหลายแท่งแน่นอน อาจจะใช้ความเร็วอาจจะพอๆกับ ฟ็อกเดิมนะครับ แต่ว่าต้องได้ทีละหลายแท่งนะครับ ไม่ใช่ได้ทีละหนึ่งแท่งเหมือนเมื่อก่อนนะฮะ นั่นไงได้ทีละ15นะครับ ถือว่าช่วยได้เยอะมากนะครับ ถ้าเรา มันสมควรจะมีตั้งนานแล้วนะครับ <laughs> โอเค ก็นะครับ รีวิววันนี้นะครับ กับ item ใหม่ๆนะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ยังไงถ้าชอบก็ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ